สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนครับ จะพาคุณมาแนะนำให้รู้จักกับเต็นท์โคแมน
เต็นท์โคแมน
ที่เป็นเต็นท์ครอบครัวที่น่าสนใจที่สุด
น่าใช้มาก
ในรอบ 11 ปีที่เราทำงานกับโคแมนมา
ๆถูกต้องครับผม
แล้วเต็นท์หลังนี้ชื่ออะไรครับ
Cross Dome 270 ครับ
อ้าว ลองชมกันเลยครับ
นะครับผม หน้าตาก็คือเป็นเต็นท์โดม
ที่สำคัญ
ครับ
ของเต็นท์หลังนี้ ก็คือมันเป็นเต็นท์ที่ดีไซน์เพื่อตลาด
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น มีสเปคสูงมาก
ครับผม
นะครับ สเปคการผลิตสูงมาก
ถูกต้อง
แต่มาในราคาที่เราจับต้องได้เดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับ ว่ามันน่าสนใจไงบ้าง
มันน่าสนใจยังไงครับ
เรามาดูลักษณะของเจ้าเต็นท์ Cross Dome 270 เป็นทรงโดม เป็นแน่นอนเป็นทรงโดมนะฮะชื่อโดม
แต่ไม่โดมธรรมดา
ไม่โดมธรรมดาครับผม เป็นโดมน่าใช้มาก อย่างแรกนะครับจะมี shelter ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีทำให้มีพื้นที่หน้าบ้านนั่งเล่นได้อย่างสบายๆ ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ได้เลย
ข้อดีของการที่มี shelter ข้างหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดฝนตกพรำๆเราเปิดประตูนอนได้ เราไม่ต้องปิดสนิทนะครับ
โอ้โห
เพราะว่ามันมีที่บังลมมาข้างหน้าเนี่ย เราอาจจะเปิดแง้มนะครับ แล้วก็ขึงเชือกไปไกลๆเปิดประตูแง้มๆให้ลมเข้าได้
ครับผม
ด้านข้างเนี่ยก็มีแผ่นกันไม่ให้ฝนสาด ฝนตกก็ไม่ต้องปิดเต็นท์
พูดแล้วอยากนอนกลางเต็นท์เลย <laughs> ครับผม
อันนี้สุดยอดมากนะครับดีไซน์นี้
ครับ แล้วก็เรื่องประตูนะครับ ก็จะมีประตูด้านหน้า ประตูหลักด้านหน้านะครับ แล้วก็ประตูด้านหลัง
เข้าออกได้สองทาง เปิดโล่งได้
ครับผม
ถ้าอากาศร้อนนะครับ
ครับผม
เปิดประตูหน้าประตูหลัง
อากาศเข้าแบบเต็มๆเลยครับ
หน้าต่างบานเบิ่มหน้าหลังทะลุไปเลยครับ
ครับ เราจะมาพูดถึงวัสดุกันครับ วัสดุตัวนี้ เรียกว่าเต็นท์หลังนี้ทั้งเต็นท์เนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์
คือต้องบอกย้ำอีกทีนะว่าอันนี้คือสเปคที่ผลิตในญี่ปุ่น
ย้ำ ที่เป็นญี่ปุ่น ครับผม
นะครับ ซึ่งเป็นของเกรดดีมาก
ครับผม
โพลีเอสเตอร์เนี่ยก็เป็นโพลีเอสเตอร์คำว่าบอกโพลีเอสเตอร์มันก็เต็นท์อะไรมันก็โพลีเอสเตอร์
ถูกต้องครับ
แต่โพลีเอสเตอร์ที่ใช้ในเต็นท์โคแมนเนี่ยต้องลองจับดูครับ มันนุ่
มันนุ่ม แล้วก็
มมาก วัสดุดีมาก
มันดู ตึบมากเลยนะครับ มันตึบมาก
ใช่
โค้ดก็คือตัว flysheet นี่คือ 75D
75D ก็คือความหนาของผ้าครับ
ครับผม
ซึ่งก็หนากว่าเต็นท์ทั่วไป
ครับ
เน้นความทนทาน
ถูกต้อง
นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องจับอันนี้นะครับ ถ้าดูรายละเอียดในการตัดเย็บนี่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ
ครับผม
ทุกตะเข็บนะครับ มีการติด seam tape
ถูกต้อง
อย่างดี seam tape ก็แตกต่างอีกจับดูก็รู้ว่ามันแตกต่างมาก
ครับผม
ซิปก็อย่างดีนะครับ แม้กระทั่งตัวลากนี่ยังมี
ตาโคแมน <laughs> ก็อย่างที่เน้นสเปคญี่ปุ่นครับ
ตราโคแมนอยู่ที่ตัวจับซิป นะครับ flysheet นี่หนา
75 ครับ
75D ตัวข้างใน
ครับผม ตัว inner นี่ 68 ครับ
68 ก็นับว่าหนาแต่ที่สำคัญที่สุดคือพื้น
ครับผม ครับผม
พื้นเนี่ยแตกต่างเลยครับ ส่วนใหญ่เต็นท์
เต็นท์
ทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันในบ้านเราเนี่ยพื้นเป็นพลาสติก
ทั่วไปใช่ กอบแกบกอบแกบ
กรอบแกบ แกะนะครับ
ครับอันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นโพลีเอสเตอร์หนา 210D
โปสเตอร์ ครับผม
หนามาก ทนทานต่อการใช้งาน แล้วก็เคลือบ PU
ถูกต้องเห็นไหมดีหมดเลยเห็นไหม 75D 68D 210D
การเคลือบ PU ก็คือการเคลือบกันน้ำนะครับเคลือบน้ำซึ่งก็เคลือบอย่างดี
<laughs> ครับ ประตูหลังนะครับจะเป็นประตูที่มีซิปกลาง1ซิปเราก็ลูดลงมาเฉยๆ ก็สามารถจะ ปิดซิปได้นะครับ เราก็จะมี สมอบกปักตรงนี้ เพื่อให้ ถ้าว่าเกิดอากาศหนาวก็ยังมีสามารถระบายอากาศได้ข้างล่าง
จริงๆแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าฝนตกพรำๆเราเปิดแง้มๆก็ได้
ใช่จะเปิดฝั่งซ้ายเปิดฝั่งขวาได้หมดเลยทางเลือกเพราะว่าเราสามารถ ใช้สมอบกปักกับเจ้าตัวนี้ได้ทุกมีทางเลือกเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
ทีนี้เรามาพูดถึงพื้นที่ภายในบ้างนะครับผม2เมตร70คูณ2เมตร70เราวางเจ้า ถุงนอนนะครับ4ถุงเรียงกันวาง สบายๆนอนก็ได้อย่างสบายๆนะครับผมแล้วก็ไม่อึดอัด แล้วก็อ c เซสซอรี่อย่างอื่น ก็จะมีพวก ซองถุงใส่ของด้านข้างสำหรับใส่ของจำเป็นไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์มีทั้งด้าน ซ้ายและขวานะครับผมส่วนด้านบนก็จะมีฮุกสำหรับเกี่ยวพวก ตะเกียง LED นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะมีมุ้งระบายอากาศด้านบนด้วยครับ
เป็นไงครับได้ชม Cross Dome 270 แล้ว
น่าใช่จริงๆ
คือผมบอกแล้วนะครับว่า เราทำงานกับ Coleman มา 11 ปี
ครับผม
อันนี้คือเต็นท์ครอบครัวที่น่าสนใจที่สุด
คุ้มค่ามากเลยคุ้มค่า
หลังหนึ่ง คุ้มค่าที่สุดหลังหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ
ไม่ว่าจะเป็น วัสดุสเปค
วัสดุครับผมสเปค
ที่มันสเปคญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
แตกต่างนะครับ การออกแบบที่มีประตูหน้าหลังโล่ง
ครับผม มี shelter นั่งเล่นข้างหน้า
ใหญ่ มี shelter นั่งเล่นทำกับข้าวได้
ครับผม
อย่างที่บอกค่าตัวคุ้มราคามากๆนะครับ
ครับผม
อยากให้มาลองสัมผัสลองดูกัน
ใช่ครับผม ได้
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
และคุณจะรัก Coleman มากๆเลยครับ
ตัวนี้แจ๋วครับ
<laughs>